อดีตมีเงินใช้ไม่เคยขาดมือ บั้นปลายที่เชียงใหม่เบิร์ด พิทยา อดีตดาราดัง ขับแกร็บชุบชีวิตเช่าบ้านอยู่ขอแค่มีที่ซุกนอน อดีตพระเอกชื่อดัง เบิร์ด พิทยา หันมาขับรถส่งอาหารสู้ชีวิต ต้องบอกว่าหากเอ่ยชื่อพิทยา ณ ระนองหรือเบิร์ด เชื่อว่าแฟนๆในยุคนั้นน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เขาเป็นถึงพระเอกชื่อดัง โด่งดังเอามากๆ ซึ่งผลงานในวงการบันเทิงของเบิร์ด พิทยานั้นก็มีมากมาย เรื่องรักลอยลม วังน้ำวน รักสุดท้ายที่ปลายฟ้า และยังได้คว้าตำแหน่งเป็นหนุ่มของนิตยสาร 1990 อีกด้วยหลังจากอยู่ในวงการบันเทิงมาพักใหญ่ เบิร์ด พิทยาก็หันไปเปิดกิจการสอนศิลปะอยู่แถวแจ้งวัฒนะ และทำงานเกี่ยวกับงานทัวร์แห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ และหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง และล่าสุด เบิร์ด พิทยาได้ออกมาเผยว่าที่มาขับรถส่งอาหาร เพราะสถานการณ์ตอนนี้ทำให้ตกงานจากที่ทำมานานถึง 10 ปี จริงๆแล้วเพิ่งมาขับรถส่งอาหารได้เพียง 3 วัน ไม่แคร์ใครมองว่าเคยเป็นดาราแล้วมาขับแกร็บเพราะเราก็แค่คนคนหนึ่งที่ทำมาหากิน ตอนนี้คือต้องสู้ ตอนนี้ก็ถือว่าสบายอยู่ แต่ก็ไม่ลำบากมาก นอกจากการที่มาขับรถส่งอาหารแล้ว ตนเองยังหาตังค์เพิ่มเติมในการขายของ ตอนนี้อาศัยอยู่ที่บ้านพี่สาวที่จังหวัดเชียงใหม่ ยอมรับคิดถึงงานในวงการหลังห่างไปนานถึง 25 ปีและล่าสุด เบิร์ด พิทยาได้ออกมาเปิดบ้าน โดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวไม่ได้หรูหราใหญ่โตและไม่ได้ปรับแต่งอะไรมากมาย เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยพักพิงเท่านั้น โดยเขาเผยว่าอาศัยอยู่บ้านหลังนี้มานานแล้ว อย่างน้อยก็ได้ที่หลับนอน ไม่ต้องไปเช่าหอพัก และโชคดีที่ไม่มีหนี้สินอะไร ผมพักที่นี่มาหลายปี สภาพอาจจะเก่าทรุดโทรมแต่ก็โอเคสำหรับผมอีกทั้งเจ้าตัวเผยว่าได้ตังวันละ 100-200 บาท ตังไม่พอกับสิ่งที่ต้องใช้เท่าที่ควร กำลังหัดศึกษาเส้นทาง อีกไม่นานก็คงจะมีตังพอเลี้ยงชีพได้ ซึ่งตนก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อ หรือว่าตกงาน ตนเชื่อว่าอีกไม่นานทุกอย่างจะดีขึ้น